สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ มาร์กี้ ราศรีภรรยาหนุ่มป๊อกภัสสรกร ลาแล้วเมืองไทยอุ้มแฝดออกท่องเที่ยวกว้าง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวซุปตาร์ที่หมั่นมาเสิร์ฟความสดใสความน่ารักและรอยยิ้มให้กับแฟนๆเสมอสำหรับนางเอกสาวมาร์กี้ ราศรีภรรยาคนสวยของหนุ่มป๊อกภัสสรกร จิราธิวัฒน์คุณแม่ของน้องมีก้าและมีย่าสองพี่น้องสุดน่ารัก ที่คุณพ่อคุณแม่คอยมาอัปเดตพัฒนาการของบุตรให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ ผ่านทางช่องทาง YouTube มาตั้งแต่แรกๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม มาร์กี้ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับบุตรชายน้อง mika ผ่าน instagram ส่วนตัว @marky_ราศีโดยระบุแคปชั่นว่า bye bye Bangkok ไหนลองเดากันสิว่าเราไปประเทศไหนกัน เป็นภาพขณะที่ทั้งคู่กำลังรับประทานอาหารอยู่บนเครื่องบิน ซึ่งแฟนๆ ก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าสเปนค่ะ ส่วนทางด้านหนุ่มป๊อกก็ได้โพสต์ภาพคู่กับบุตรทั้งคู่ โดยเด็กๆกำลังนั่งอยู่ที่กระเป๋า ถึงเวลาออกเดินทาง ทริปนี้บ้านเราจะไปไหนกันบ้างรอติดตามกันใน ป๊อกกี้ on the run นะครับ by @marky_ราศีจะไปนานขนาดไหนนะ งานนี้ต้องรอดูภาพบรรยากาศและคลิปทริปนี้กันแล้วนะคะเนี่ย เด็กๆต้องสนุกมากแน่เลย โดยผู้กองไอซ์พิชพงษ์เพื่อนซี้ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่า มีเฉลยใน EP ล่าสุดแล้ว ซึ่งสาวมาร์กี้ก็ตอบคอมเมนต์ด้วยค่ะว่า @i_พิชพงศ์เออจริงลืมเลย โดยทางครอบครัวบินไปสเปนกันยาวๆค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยค่ะ ใครที่อยากติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้นั้น สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ป๊อกกี้ on the run ได้เลยจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ